เพราะว่าความยอดเยี่ยมและสถิติมหัศจรรย์ของโมซาลาห์
อืม
ผมอยากพูดถึงเลยเพราะว่า BBC เนี่ย ข่าวกีฬาเมื่อเที่ยงเมื่อวานเนี่ย
ครับ
พูดถึงสถิติของโมซาลาห์
ยิง 7นัด
อืม
เยอะมากเลย7
ติดใช่ไหม
ครับ
นัดติดแล้วนะตอนนี้
ครับ
ในลีกแล้วก็168แล้วใช่ไหม
168ลูกใช่ไหม
168 ลูกแล้วนะ
เออน่าจะใช่
ใน
ใน
นับเฉพาะ
พรีเมียร์ลีกป่ะ
แล้วก็300กว่านัดที่เล่นให้ลิเวอร์พูลทั้งยิงทั้งแอสซิสต์370นัดละ
ครับคือตอนนี้ผมก็รอดูว่าสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์เพราะพอเล่นได้ขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่ให้สัญญาฉบับใหม่อ่ะมันก็ โอ้โหมันโหดร้ายเกินไปอ่ะ
อืมอืม
มาไหมเพราะว่าเมื่อวานมีข่าวเตาะหนึ่งว่าฟานได เข้ากระบวนการเจรจาแล้ว
อืมก็ยื่นข้อเสนอให้แล้วแล้วก็ซาร่าเองก็มีข่าวลือว่าเซ็นปีหนึ่งอ่ะหมายถึงว่าก็จะเซ็นปีหนึ่ง
1+1
แต่ว่าเขาไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับท่าทีสโมสรแต่ว่าก็กูก็จะเซ็นให้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแต่ว่าเป็นยังเป็นแค่ข่าวลือ
อืม ครับ
ยังไม่ชัวร์
ยังไม่
ครับ
ยังไม่ชัวร์
ชัวร์แต่ฟานไดเนี่ยเริ่มกระบวนการแล้วใช่ไหมเจรจาต่อสัญญาใหม่
ก็มีข่าวว่า ใช่สโมสรยื่นให้ละ
ครับ
อยู่ที่ว่า
ครับ ก็คือดูจากข่าวต่างๆเนี่ยผมว่ามีโอกาสสูงที่โมซาลาห์กับฟานไดค์เนี่ยจะเซ็นกับลิเวอร์พูล
จะพิจารณาแบบไหน อืม
แต่มีคนเดียวที่ผมว่ามีโอกาสที่จะไปคือเท
ครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โน
อืม
นต์อ่ะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอาจจะไปเรอัลมาดริด
อืม
มากกว่าเพราะว่า ค่าเหนื่อยเพราะเขาเรียกค่าเหนื่อยของลิเวอร์พูลมันสูงนะ
อ่า
อยากได้ 300,000 ปอนด์ทั้ง3คนเลย
อืม
รวมทั้งแบ็คขวาอย่างเทรนต์
เขาเกินนะเทนเกินนะเกิน 300,000นะ
ก็ อยากจะได้ 300,000 กว่าปอนด์เท่ากับซาร่าเท่ากับฟานไดค์
อืมอืม
ครับ
อืม
คราวนี้เป็นปัญหาใหญ่
มัน
ที่สโมสรจะต้องพิจารณา
อืมมันถ้าให้คนเดียวอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่ามันพวกแล้วก็ไม่ใช่แค่สามคนเพราะต่อสัญญาให้สามคนเกิดให้แบบตามที่ขอเลยให้หมดไอ้คนต่อไปที่จะต้อง
ครับ
มาอีกแน่
ต่อสัญญาอีกอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ
มาอีกแน่
คือมัน
ก็สัญญาเนี่ยเดี๋ยวกันฟานไดค์เขารับอยู่220,000
ครับผม
เทรนต์เนี่ยรับอยู่180,000คือมันก็ต้อง up เทรนต์เนี่ย up ขึ้นแน่นอนอาจจะคูณสองอะไรเงี้ยแต่ฟานไดก็
อัพแน่
<coughs> เดี๋ยวต้องดูว่ายังไงใช่ไหมแต่ซาร่าเขาคาอยู่ที่350,000อยู่แล้ว
ใช่ไหม จะเอา 300,000 กว่ากันหมดเลยนะครับอันนี้คือข่าวของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับสัปดาห์นี้ก็จะลงเตะ
ครับ ครับผม
ซาร่าเนี่ยพี่โต้งเขายิง ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวอ่ะ
ครับ
37ครั้งเข้าไปแล้ว
37 ครั้งเข้าไปแล้ว
ก็คือแซงลูนี่แล้ว
แซงลูนี่เข้าไปแล้ว
37ครั้งคือยิงทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวนะ
มากที่สุดทั้งยิงและจ่ายยิงและแอสซิสต์ในเกมเดียวนะ37 ครั้ง
แล้วก็ยิง7ประตูติดต่อกันเนี่ยได้2หนแล้ว
โอ้โห
ได้2หนแล้ว
2 ครั้งละ
ที่ผ่านมามันมีแค่เจมี่วาร์ดี้กับรุดฟานนิสเตลรอย
ใช่
ครับ
ใช่ไหมนั่นแหละ
แล้วก็สถิติการยิงประตูนับเฉพาะพรีเมียร์ลีกตอนนี้ก็ไล่เธียรี่อองรีเข้ามาละนะฮะ
ได้จะอีกหรือไม่กี่นัดแล้วไอ้อีกไม่กี่ลูกแล้วมั้ง
ไม่กี่ประตูแล้วนะครับอันนั้นคือ
5 6 4 5 6 ลูกแต่ตอนนี้
ความมหัศจรรย์ของซาร่านะ
ครับ
ก็ต้องพูดถึงเลย